ครับ
ครับสองครับ สองครั้งนะครับ นะครับนะครับหนึ่ง สอง ครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้ก็เป็นงาน
ขออนุญาตนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับทางเจ้าภาพนะได้จัดข้าวต้มนะครับข้าวต้มปลานะครับ ทางด้าน ด้านในนะครับของศาลาโพธิมานนะครับทางด้าน เจ้าภาพจัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับไปร่วมรับประทานอาหารก่อนนะครับ นะครับขอกราบเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับที่มาเป็นเกียรติในงานคุณแม่นะครับขอเชิญเลยนะครับ
ครับ ขออนุญาตผู้มีเกียรตินะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญสมาคมแม่บ้านตำรวจนครบาลนะครับร่วมถ่ายรูปด้านหน้าครับ ครับ แล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญพี่ๆนักเรียนนายร้อยรุ่นสี่สิบด้วยนะครับ แล้วก็เตรียมทหารยี่สิบสี่นะครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญทางสมาคมแม่บ้านตำรวจก่อนนะครับ
หรือแม่บ้านแม่บ้านถ่ายแล้วใช่ไหมพี่เอาเชิญถ่ายแล้วนะพี่เนาะโอเคเอาเชิญนักเรียนน้อยหมดเลยเตรียมทหารเลยเพื่อน
ครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญนักเรียนเตรียมทหารรุ่นยี่สิบสี่ร่วมถ่ายรูปด้านหน้าครับ เรียนเชิญพี่ๆเตรียมทหารรุ่นยี่สิบสี่ด้านหน้าครับ
เดี๋ยวฝากเขาไว้ได้อะ
น้องๆที่ถ่ายไอโฟนได้เดี๋ยวเรียนเชิญด้านหน้าครับ น้องๆสำนักงานครับที่ถ่ายไอโฟนได้เชิญด้านหน้าเลย ไอ้มาไหม พี่ๆเขาถ่าย น้องสำนักงานนะครับที่ถ่ายไอโฟนได้เชิญด้านหน้า พี่ๆใครจะเอาไอโฟนถ่ายแอนดรอย
ขอให้ด้านข้าง
ไม่ถ่ายจะไปแล้ว ไม่ถ่ายจะไปแล้ว
มาลงมาลง กูมาคนเดียวไม่ได้เหี้ยมานี่มานี่มา มานี่ก่อนมานี่มานี่สวยเด็กมาที่อื่น
เดียวว่าไงลูก